น้องบุญเชิญค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียดร.เจเพชรก็จนที่เคารพอย่างยิ่ง กราบครูรุและพี่น้องทุกท่านค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชภาแซ่ลิ้ม ชื่อทางธรรม ชื่อน้องบุญวิมภัย อายุ 13 ปี อยู่ชั้นป.6 เป็นนักเรียนวิชารามภาคสมทบ วันนี้จะมาส่งการบ้าน คือเมื่อวานกิเลสมันอยากไปเล่น แล้ว
น้องบุญคะน้องบุญเลื่อนกล้องให้มันเห็นหน้าเต็มหน่อยค่ะตอนนี้เราเห็นที่คาง ดีขึ้นดีค่ะ เอาต่อไปเล่นแล้วยังไงคะ
คือกิเลสมันอยากไปเล่นบ้านเพื่อน แล้ว กิเลสมันก็ขึ้น และกิเลสหนูมันก็น้อยใจไอ้กิเลสแล้วหนูก็สวนมันไอ้กิเลสไปว่า แกจะไปเล่นทำไมถ้าแกเกิดติดโควิดขึ้นมาพ่อแม่เอง แล้วก็พี่ของเองอ่ะต้องมารักษาเอง แล้วหนูก็สวนมันไอ้กิเลสต่อไปว่าเองอ่ะ ไปเล่นทำไม ไปเล่นแล้วติดโควิดนะ เองไปเล่นคนเดียวเลยไปฉันจะไม่เล่นฉันจะมาเล่นกับเพื่อนทางธรรม แกแหละ ไปเลย แล้ว พอหนูไล่กิเลสไปอยู่ห้องสีแดงแล้วหนูก็มีอยู่ห้องสีเขียวแล้วใจหนูก็เป็นสุขค่ะจบแล้วค่ะ
อ้าวจบแล้วค่ะดร.ผุษดีเชิญค่ะ
น้องบุญคะเจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะป้าเฉิง
โอ้ยวันนี้สามารถยกมือไหว้ได้แล้วด้วยแสดงว่ามีที่ตั้งมือถือใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
วันนี้ใช้คอมค่ะ
อ๋อค่ะ นะคะแสดงว่าวันเมื่อน้องบุญชนะใช่ไหมอยู่สีแดงหรือสีเขียวนะ อยู่ห้องสีเขียว
กิเลสมันไปอยู่ห้องสีเขียวไอ้กิเลสมันไปอยู่ห้องสีแดงค่ะแล้วหนูก็มาอยู่ห้องสีเขียว
โอเคแล้วน้องบุญยินดีไหมคะที่เล่นกับเพื่อนทางธรรมเล่นอะไรกันคะ
เล่นโทรไลน์กลุ่มค่ะ
เหรอแล้วก็มีนะคะน้องบุญจะมีบำเพ็ญนะคะจะชวนเพื่อนทางธรรมเนี่ยค่ะมาอ่านหนังสืออ่านทบทวนธรรมกันใช่ไหมคะช่วงบ่ายสาม
ใช่ค่ะ
อันนั้น นะคะก็จะมีกิจกรรมดีๆที่เพื่อนทางธรรมนะคะร่วมกันนะคะนอกจากคุยสนทนากันแล้วนะคะก็จะมีการอ่านบททบทวนธรรมด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่สอบถามน้องบุญนะคะเราจะสังเกตหลายครั้งนะคะที่จะเห็นว่าน้องบุญก็เปิดหน้าจออยู่เสร็จแล้วพอถึงเวลาที่ให้กราบคารวะผู้ใหญ่ น้องบุญก็จะปิดหน้าจอ ก็สงสัยว่าน้องบุญทำไมน้องบุญต้องปิดหน้าจอ
ปิดเพราะว่าอายป้านิดหน่อยค่ะ
เพราะว่าอะไร อ๋อเหรอ
ฮะ
ใช่เหรอคะ หรือว่าน้
ใช่ค่ะ
องบุญจะไหว้อะค่ะแต่บังเอิญว่าวันนั้นถ้าน้องบุญใช้มือถือนะคะปกติน้องบุญจะต้องถือมือถือใช่ไหมคะพอจะกราบคารวะผู้ใหญ่อะค่ะ ก็ต้องปิดมือถือปิดหน้าจอเพราะว่าต้องวางมือถือลงแล้วก็ยกมือพนม <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมนะคะน้องบุญแปลกๆพอจะกราบคารวะผู้ใหญ่น้องบุญก็ปิดหน้าจอมือถือไม่ให้ผู้ใหญ่เห็น เพราะว่าน้องบุญต้องวางมือถือเพื่อจะยกมือไหว้ตอนนี้ถ้าใช้มือถือมีที่วางโทรศัพท์หรือยังคะ
ตอนนี้มีขาตั้งกล้องแล้วค่ะ
นี่นะคะตอนนี้แสดงว่าน้องบุญก็ไม่ต้องปิดหน้าจอแล้วนะคะดูนะคะการแก้ปัญหาของเด็กๆนะคะน่ารักไหมคะเพราะเราต้องการไหว้ผู้ใหญ่นะคะก็เลยต้องปิดหน้าจอมือถือต้องวางมือถือทำให้ผู้ใหญ่ไม่เห็นการไหว้นะคะแต่นั่นคือการไหว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายอย่างที่เราอยากจะแบ่งปันนะคะก็คือ บางครั้งเนี่ยการกระทำที่ดูแบบงงๆนะคะ แต่มีเหตุผลของการกระทำที่แตกต่างจากที่เราคิดไปมากเลยเราไม่คิดเลยว่าเหตุผลแบบนี้จะมีด้วยนะคะแต่น้องบุญก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ว่าเฉงโอการเพ่งโทษถือสานี่อันตรายสุดๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณน้องบุญนะคะที่เป็นเหตุการณ์บางอย่างที่มาบอกป้าเฉงให้ป้าเฉงต้องระมัดระวังความคิดตนเองให้มากขึ้น
ให้ป้าเฉงไม่เดานะคะ
ใช่ค่ะป้าเฉงเลยต้องโทรถามว่าน้องบุญปิดโทรศัพท์ทำไม
นี่ป้าเฉงก็ทำถูกนะคะ ก็คือสงสัยแล้วถามไงคะ เราไม่เดาใช่ไหมคะ เราถามเราก็จะได้คำตอบที่ถูกตรงที่สุดเลย
ค่ะ
บางทีเราไปคิดเองสรุปเสียเวลาคิด แล้วก็ยังไม่ถูกอีกนะคะ ผิดแล้วบางทีผิดทำให้ผิดไป ในทางที่เป็นโทษอีก ก็คือไปเพ่งโทษนะคะ
อือฮึ
ค่ะ นี่ป้าเฉงก็ทำถูกแล้วค่ะ น้องบุญ เวลาเราเปิดหน้ากล้องเนี่ย ถ้ามีกิจกรรมหนึ่งที่ป้านิดหน่อยจะชวนน้องบุญทำนะ เวลามีการมาร์ชชิ่งนะ ออกกำลังกาย ไหนๆน้องบุญก็เปิดกล้องอยู่แล้ว มีช่วงที่ควรจะปิดกล้องอยู่เหมือนกัน บางช่วงที่เรามีกิจกรรมที่เราไม่อยากให้ใครเห็นน่ะ เราไม่อยากให้ใครเห็น เราก็ควรจะปิด เช่นอะไรดี เช่นเราทานอาหารอยู่อย่างเงี้ย แต่น้องก็ไม่ค่อยเห็นน้องบุญทานหรอกนะ แต่ยกตัวอย่างให้ดู หรือเราง่วงนอนแล้วกำลังจะหาวเนี่ย เดี๋ยวเราอ้าปากมันจะกว้างเกินเพื่อนจะเห็นทั่วโลกเลยนะคะ เราก็ปิดกล้อง หรือเรามีกิริยาอาการที่เราคิดว่าไม่น่าจะให้ใครเห็น แล้วก็ปิดกล้องได้นะคะ ช่วงเปิดกล้องเนี่ย เราก็ได้มา การเปิดกล้องก็ทำให้เราตั้งใจมากยิ่งขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าเรามองไปข้างหน้าเราเห็นพี่น้องเราก็ได้นั่งอย่างสงบใช่ไหมคะ ได้นั่งอย่างสงบฟังพี่น้อง แล้วก็ตอน marching ออกกำลังกายน้องบุญ marching หรือเปล่า
นักบุญไม่ได้ marching ค่ะช่วงนี้ไม่ชอบ marching ค่ะ
โอ้ยไม่ชอบแปลว่ากิเลสหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ชอบแปลว่ากิเลสค่ะ
โอ้ไม่ชอบแปลว่ากิเลสกิเลสบอกว่าอย่า marching เลย น้องบุญทำยังไง
น้องบุญก็สวนมันไอ้กิเลสไปว่า ถ้าแกไม่ อยาก marching แกก็ไม่ต้องมัด ข้าจะมัดเอง
เออ ดีไหมดีไหม แล้วทีนี้แค่นี้เองน้องบุญก็ลุกขึ้นเลย กิเลสมาบอกว่าไม่อยากใช่ไหมโอ้ยเราจะอยากเนี่ย เราจะอยากทำนี่แหละทำด้วยความยินดีนะคะ เราก็ทำด้วยความยินดีก็ลุกมา marching ด้วยกันนะ ดีไหม marching มันมีประโยชน์อะไรต้องมาพิจารณาประโยชน์
ค่ะ
ถ้าทำ marching จะมีประโยชน์อะไรคะ
มัดชิ่งมันมีประโยชน์เพราะว่าได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้ยืดเส้นยืดสายไปด้วยค่ะ
เห็นไหมดีไหมออกกำลังกายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อมา มันจะสดชื่นนะมันจะสดชื่น
ดีค่ะ
ไม่ออกกำลังกายมันจะเป็นอะไรผลเสียของการไม่ออกกำลังกายเป็นอะไรคะ
ไม่รู้
มันจะไม่แข็งแรงเนาะมันจะไม่แข็งแรง น้องบุญก็จะได้แข็งแรงขึ้นด้วย ดีไหม
ดีค่ะ
อ๋อ งั้นต่อไปเนี่ยถ้ามี marching มานะคะ ถ้ากิเลสมันบอกว่าไม่อยากไม่อยาก น้องบุญบอกเขาเลยนะคะว่า ถ้าเราออกกำลังกายเราก็จะแข็งแรงออกกำลังกายมีประโยชน์ น้องบุญจะออกกำลังกายก็ลุกมาเลย เอาตามนี้ไหมคะ
เอาตามนี้ค่ะ
ตกลงตามนี้นะคะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ
น้องบุญถ้าไม่เห็นป้าเฉงออกกำลังกายแล้วอยู่หน้าจอโทรศัพท์มาตามด้วยนะ โอ
ค
<laughs>
เค
่ะ
อ๋อเนี่ยป้าเฉงก็จะได้มีเพื่อนมาเตือน เวลาป้าเฉงลืมบางทีป้าเฉงอาจจะอยู่ห่างจากหน้าจอนะคะ เนี่ยก็เป็นการชวนเพื่อนด้วย
โอเคมาไหม
สร้างพลังเหนี่ยวนำชวนเพื่อนด้วยค่ะพี่น้องในห้องด้วยนะคะ ท่านใดที่พอจะลุกขึ้นได้นะคะ เวลามี marching ก็มา marching ด้วยกันนะคะ ก็เปิดกล้องมาก็จะได้มี เห็นเพื่อนเป็นพลังเหนี่ยวนำร่วมกันค่ะ งั้นประมาณนี้นะน้องบุญนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะ